เคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาที่เราได้สิ่งที่อยากได้แล้ว ใจมันกลับยังไม่อิ่มพอ ยังมีความอยากอีกสิ่งรออยู่เสมอ นี่คือคำถามที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน และผมอยากชวนคุณมาร่วมเรียนรู้ด้วยกันในค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับสู่เสียงธรรมนำใจ ขอสวัสดีและขอให้คุณพักผ่อนด้วยใจสงบก่อนนอนครับ เราลองนึกย้อนดูสักนิด ตอนเด็กเราอาจอยากได้ของเล่น อยากได้ขนม พอได้มาแล้วก็สนุกอยู่พักหนึ่ง แต่พอไม่นานก็เบื่อ แล้วก็อยากได้ของใหม่อีก โตขึ้นมาเราอยากได้เสื้อผ้าสวยๆ โทรศัพท์ใหม่ๆ รถคันหรู หรือบ้านหลังใหญ่ ทุกครั้งที่ได้มา มันก็มีความสุขจริง แต่ไม่นานความสุขนั้นก็จางหายไป แล้วเราก็เริ่มมองหาสิ่งใหม่ให้ใจเราไขว่คว้าอีก นี่คือธรรมชาติของตัณหาครับ ตัณหาในทางธรรมไม่ได้หมายถึงความอยากธรรมดา แต่หมายถึงความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด อยากแล้วอยากอีก ไม่รู้จักจบ เหมือนเติมไฟลงไปในเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ไม่หมดสักที สิ่งที่อยากให้เราลองสังเกตคือ เวลาที่ใจเราอยากได้อะไรบางอย่าง มันจะไม่อยู่เฉยๆ ใจจะดิ้นรน ใจจะกระวนกระวาย บางครั้งถึงกับนอนไม่หลับด้วยซ้ำ เพราะคิดแต่เรื่องจะทำอย่างไรให้ได้ในสิ่งที่อยากนั้นมา แต่พอได้มาแล้วจริงๆ ความสุขที่เกิดขึ้นกลับอยู่เพียงแวบเดียว ความอยากใหม่ก็ตามมาอีก อย่างที่พระอริยเจ้าท่านเปรียบไว้ว่า ความอยากเหมือนการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย สิ่งที่ผมอยากให้คุณคิดต่อก็คือ ถ้าความอยากไม่รู้จักพอ แล้วชีวิตเราจะหาความสงบได้อย่างไร เราทุกคนมีเป้าหมาย มีความฝันได้ ไม่ใช่ว่าต้องละทิ้งทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้จักใจตัวเอง ต้องเห็นให้ชัดว่า ความอยากกับความจำเป็นนั้นไม่เหมือนกัน ความอยากบางอย่างคือสิ่งล่อที่ทำให้เราทุกข์มากกว่าสุข บางทีเรากำลังเข้าใจผิด คิดว่าความสุขอยู่ที่ได้สิ่งที่อยาก แต่ในความจริง ความสุขที่แท้คือใจที่รู้จักพอ ผมอยากชวนให้คุณลองทบทวนในค่ำคืนนี้ ว่าในวันนี้มีสิ่งใดบ้างที่เราวิ่งตามความอยากจนใจไม่เป็นสุข และถ้าวางมันลงได้บ้าง ใจเราจะเบาเพียงใด เมื่อเราเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความอยากมันไม่เคยรู้จักพอ คราวนี้ผมอยากชวนคุณมาสังเกตต่อว่า แล้วความอยากเหล่านี้มันเกิดได้อย่างไร จริงๆ แล้วใจของเราทำงานเหมือนดวงตาที่เห็นภาพ กลิ่นที่ได้กลิ่น หูที่ได้ยินเสียง ทุกสิ่งที่มากระทบประสาทสัมผัส มันไม่เคยหยุดนิ่ง เห็นโฆษณาสินค้าก็เกิดความอยากได้ เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จก็เกิดความอยากมีบ้าง ได้ยินคำชมคนอื่น ก็อยากให้มีคำชมแบบนั้นมาถึงเรา นี่แหละครับ กลไกของใจที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าอวิชชา คือความไม่รู้ที่ทำให้เราหลงไปตามกระแสตัณหา สิ่งที่อยากให้คุณลองคิดคือ จริงๆ แล้วเวลาเราอยากได้อะไรสักอย่าง ใจมันไม่ได้อยากสิ่งนั้นจริงๆ หรอก แต่ใจอยากความสุขที่คิดว่าจะตามมาจากการได้สิ่งนั้นต่างหาก เช่น อยากได้โทรศัพท์ใหม่ ไม่ใช่เพราะอยากถือโทรศัพท์ แต่เพราะคิดว่าถ้ามีโทรศัพท์เครื่องใหม่ เราจะดูดีขึ้น จะสะดวกขึ้น จะไม่แพ้คนอื่น อยากได้บ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่เพราะอยากนอนในห้องกว้าง แต่เพราะคิดว่าถ้ามีบ้านใหญ่แล้วจะภูมิใจ จะมีคนชื่นชม จะมีความมั่นคง ตรงนี้แหละครับที่อันตราย เพราะเมื่อเราหวังพึ่งสิ่งภายนอกให้มาทำให้ใจเราสุข ใจเราก็จะตกเป็นทาสของความอยากนั้นตลอดไป พระอริยเจ้าหลายท่านสอนตรงกันว่า ความอยากไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นความอยากที่ถูกต้อง มันสามารถเป็นแรงผลักดันที่ดี เช่น อยากเรียนรู้ อยากทำงานสุจริต อยากช่วยเหลือผู้อื่น แบบนี้เรียกว่าฉันทะ เป็นความอยากที่พาใจสูงขึ้น แต่ถ้าเป็นความอยากที่วนเวียนกับการแสวงหาแต่สิ่งนอกกาย หวังให้คนอื่นยกย่อง หวังให้เรามีมากกว่าคนอื่น แบบนี้คือตัณหา ซึ่งมีแต่จะทำให้ใจไม่สงบ ลองคิดง่ายๆ เหมือนเราเอาเชือกไปผูกคอไว้กับความอยากสักอย่าง พอได้มาแล้วก็เหมือนเชือกเส้นนั้นคลายออกชั่วครู่ แต่ทันทีที่เกิดความอยากใหม่ เชือกอีกเส้นก็มัดเราไว้อีก จนบางครั้งใจเต็มไปด้วยเชือกนับไม่ถ้วน มัดไว้จนหายใจไม่ออก สิ่งที่อยากให้คุณลองทำคือ ฝึกรู้เท่าทัน ทุกครั้งที่ใจอยากได้อะไร ลองหยุดถามใจตัวเองสักนิดว่า สิ่งนี้เป็นความจำเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้สิ่งนี้ใจเราจะทุกข์จริงๆ หรือแค่รู้สึกขาดเท่านั้น สิ่งที่อยากได้นี้มันพาใจเราเบา หรือพาใจเราหนักขึ้น แค่ถามคำถามเหล่านี้บ่อยๆ ใจก็จะเริ่มเห็นความจริง และเมื่อเห็นความจริง ใจก็จะค่อยๆ ปล่อยวางได้เอง ไม่ใช่การกดข่มแต่เป็นการเข้าใจ คุณจะเห็นว่าชีวิตเราจริงๆ แล้วไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย สิ่งจำเป็นก็มีไม่กี่อย่าง อาหารพออิ่ม ที่พักพออยู่ สุขภาพพอรักษาได้ ความสัมพันธ์ที่จริงใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือรากฐานของความสุขที่แท้ เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า ความอยากไม่เคยสิ้นสุด และเราเองสามารถรู้เท่าทันมันได้คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะอยู่กับความอยากอย่างไร โดยไม่ให้มันทำร้ายใจเรา สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า ความอยากจะไม่มีวันหายไปจากชีวิตมนุษย์ เพราะมันเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้า เป็นธรรมชาติของใจที่ยังไม่รู้แจ้ง แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีปัญญา ผมอยากให้คุณลองนึกถึงภาพนี้ ถ้าเราเดินอยู่ริมแม่น้ำแล้วเห็นกระแสน้ำไหลแรงมาก เราจะกระโดดลงไปในน้ำแล้วพยายามว่ายทวนกระแสหรือเปล่า ส่วนใหญ่คงไม่ เพราะเรารู้ว่ามันอันตราย วิธีที่ปลอดภัยกว่าคือ ยืนอยู่บนฝั่ง มองน้ำไหลไปเฉยๆ ความอยากก็เช่นกันครับ มันจะผุดขึ้นมาในใจตลอดเวลา เราไม่ต้องรีบกระโจนลงไปทำตามความอยากทุกครั้ง แค่ยืนอยู่บนฝั่งแห่งสติ แล้วมองมันไหลผ่านไป พระอริยสงฆ์เคยสอนว่า ความอยากไม่เคยฆ่าใครได้ แต่การวิ่งตามความอยากต่างหากที่ฆ่าใจเรา ประโยคนี้ชัดมากเลยนะครับ ความอยากมันก็เป็นแค่ความคิดแวบหนึ่ง ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดแล้วดับ มันก็ไปของมันเอง แต่ถ้าเราไปเกาะ ไปกอดไปดิ้นตามมัน ใจก็จะถูกลากไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือการฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้เรามีสิ่งที่จำเป็นครบหรือยัง ถ้ามีครบแล้ว แค่ใจยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ ก็จะพบว่าความสุขอยู่ตรงนี้เอง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรายังไม่มี ผมอยากเล่าให้คุณฟังจากประสบการณ์ชีวิตจริงของหลายคนที่เคยบอกไว้ว่า พอเจ็บป่วยหนักจนใกล้ตาย เขาไม่ได้คิดถึงสิ่งของที่เคยมีเลยนะครับ ไม่ได้คิดถึงโทรศัพท์รุ่นใหม่ หรือรถหรูที่อยากได้ แต่สิ่งที่ใจนึกถึงคือคนที่รัก ความอบอุ่นที่เคยได้รับ ความดีที่เคยทำ และความสงบที่ใจโหยหา นั่นแสดงว่าแก่นแท้ของความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสม แต่อยู่ที่ใจที่เบาและความสัมพันธ์ที่จริงใจ สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ก็คือ ความอยากไม่เคยพอ แต่ความพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วต่างหากที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ถ้าวันนี้คุณยังมีอาหารให้กิน มีที่พักให้นอน มีคนสักคนที่ยังรับฟังคุณ และมีโอกาสที่จะทำความดี นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า ผมไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดฝันหรือหยุดความพยายามนะครับ แต่ขอให้คุณแยกให้ออกระหว่างฉันทะที่เป็นความอยากอันบริสุทธิ์ เพื่อพัฒนาตนเองและผู้อื่น กับตัณหาที่เป็นความอยากเพราะหลงคิดว่าจะทำให้ใจพ้นทุกข์ ถ้าแยกให้ออกได้ ใจก็จะค่อยๆมีที่ว่างให้ความสงบเกิดขึ้น คืนนี้ก่อนคุณจะหลับตาลง ลองบอกใจกับตัวเองว่า สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้ว และถ้าวันพรุ่งนี้ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ก็จะต้อนรับมันด้วยใจที่เบา ไม่ใช่ใจที่หิว แค่นี้ใจเราก็เริ่มเป็นอิสระมากขึ้นแล้วครับ ขอบคุณที่ร่วมเรียนรู้กับเสียงธรรมนำใจในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณนอนหลับอย่างสงบด้วยใจที่วางเบาและเต็มไปด้วยปัญญา สวัสดีครับ